สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะ สู่คลิปดวงนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณแล้วก็ดวงความรักความสัมพันธ์ของชาวตุลลัคนาตุลในเดือนมิถุนายนนะคะ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นตุลในโหราศาสตร์ไทยหรือว่าตะวันตกคุณสามารถดูคลิปนี้ได้ค่ะ เราจะอ่านตัวตนค่ะ การงานการเงินสุขภาพ แล้วก็ในดวงความรักความสัมพันธ์ไว้ให้ในคลิปนี้เลยนะคะเดี๋ยวเราไปเปิดวาร์ปดูกันค่ะว่าตุลจะเป็นอย่างไรนะคะ มาค่ะ เปิดวาร์ปกันมาแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ชาวตุลลัคนาตุลในเดือนมิถุนายนเนาะ ชาวตุลดาวเจ้าเรือนประจำตัวคุณเป็นดาวศุกร์ โอเค ดาวศุกร์เนี่ยช่วงเดือนมิถุนายนนะคะ จรเข้าไปอยู่ในภพมรณะนะ ซึ่ง ก็เป็นตำแหน่งเดียวกับที่ดาวพฤหัสอยู่ตอนนี้นะคะ เรื่องที่ เด่นๆเกี่ยวกับตัวคุณเองอ่ะ พี่มีความรู้สึกว่าคุณไม่ได้อยากจะไฟอยากจะสู้อะไรกับใครทั้งนั้นอ่ะ รู้สึกอย่างนั้นนะคะ ถึงแม้ในช่วงระยะเวลานี้เนี่ย ตัวคุณเองมีเรื่องราวที่ต้องฮึบที่ต้องสู้ด้วยไพ่หนึ่งดาบ ปัญหาอุปสรรคต่างๆ อะไรอย่างเงี้ย คุณรู้สึกมันเรื้อรังมาแล้วในระดับหนึ่งอะนะ เพราะฉะนั้นมาถึงเวลาที่คุณเป็นช่วงเดือนที่คุณคงต้องเอาจริงเอาจังอะไรสักอย่างกับชีวิตหลังจากดาวพฤหัสย้ายอะไรเงี้ย ไม่อยากให้มันเฉานาน ไม่อยากให้มีปัญหานาน เรื่องที่มันน่าสนใจเรื่องดีๆก่อนนะคะ การงานจะมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอน ถ้าณปัจจุบันให้รู้ไว้เลยว่าชีวิตคุณมันค่อนข้างวุ่นวาย มีปัญหาให้รู้ว่าเดี๋ยวการงานมันจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น แต่ถ้ามันอยู่ในทิศทางที่มันเคยเฉื่อยชาชิลๆนู่นนี่นั่นมาตลอดมันจะพลัด ไปสู่สิ่งที่เป็นไนท์ถือดาบ คือจะมีความเร็วมากขึ้นคล่องมากขึ้น พุ่งเข้าหามากขึ้นนะคะ ซึ่งมันจะส่งผลเรื่องอะไร ส่งผลให้การเงินของคุณเนี่ยได้รับทรัพย์ นะคะ ถ้าใครทำงานในโหมดฟรีแลนซ์หรือโหมดประเภทงานยิ่งเหนื่อยยิ่งได้ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะ ช่วงเดือนนี้จะเป็นช่วงเดือนที่คุณจะได้รับทรัพย์แบบเต็มๆ นะคะ เราได้รับมาจากไหน ได้รับมาจาก connection ของคุณนะ ตำแหน่งชาร์ตสังคม เพื่อนสิ่งแวดล้อมคนใกล้ตัวคนรอบตัว ในขณะเดียวกันก็เป็นเดือนที่ถ้าคุณไม่ได้รับเงินมันคือการใช้เงินออกไปเยอะมาก เราใช้ไปกับใครใช้ไปกับเพื่อนนี่แหละ เพื่อนสังคมสิ่งแวดล้อมคนรอบตัว มันจะมีของเซลล์อาจจะเป็นช่วงเซลล์กลางปี อาจจะเป็นช่วงซื้อนั่นซื้อนี่ซื้อนู่นหลายๆอย่างนะคะ ซื้อไปเพื่อตกแต่งของรอบบ้าน ซื้อไปเพื่อเข้าบ้าน บางท่านเนี่ยเสียเงินไปกับภาษี บางท่านเสียเงินไปกับ ภาษีที่ดิน การ ทำโฉนด รางวัด การรีโนเวท การกั้นเขต การทำรั้วอะไรลักษณะประมาณนี้ได้นะคะ เกี่ยวกับบ้านนะ ก็เป็นลักษณะแบบนั้นได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยจำกัดงบให้ดีนะคะ ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้เงินมาได้เงินก็ไปได้เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นจำกัดให้ดีว่ามันจะมาหรือมันจะไป พอถ้ามันมา มันมาเป็นก้อน มันไป มันก็ไปเป็นก้อนนะจ๊ะ อ่ะ ตำแหน่งต่อมาสิ่งที่น่าชื่นใจคือสุภาเป็นไพ่6ถ้วยนะคะจะได้รับการเอ็นดูนะคะความเอ็นดูจากผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายนะคะเป็นอย่างมากเพราะฉะนั้นจงใช้ความเอ็นดูตรงนี้แหละที่เขามอบให้นะคะช่วยเหลือเรา support เรา นะ ใช้โอกาสตรงนี้ให้ดีนะคะในการเริ่มมองอะไรใหม่ๆในชีวิตนะเพราะตำแหน่ง Judgment ขึ้นมาในตำแหน่งลาภะนั่นแปลว่ามันถึงจังหวะของคุณที่ถ้าคุณเลือกที่จะโฟกัสไปที่การทำอนาคตของตัวเองให้ดี ไม่เอาเวลา ไปทะเลาะกับใครไม่เอาเวลาไปกักขังตัวเองกับเรื่องบางเรื่องที่ทำให้เราไม่มีความสุขไม่เอาตัวเองเข้าไปพัวพันกับความสัมพันธ์ที่ทำให้เราอกหักเสียใจเพราะดาวพฤหัสนะคะจรเข้าไปในภพมรณะความสัมพันธ์ไม่น่ารักอยู่แล้วบางท่านเลิกลากับคู่บางท่านไปเจอความสัมพันธ์แบบเรา 2-3 คนตำแหน่งวินาศขึ้นไพ่ High Priestess แบบเนี้ยเราอาจจะไปซ้อนเขาหรือเขามาซ้อนเรา ก็เป็นอย่างนั้นได้ มีคนอื่นมาซ้อนในความรักความสัมพันธ์ทำให้มันไม่ work มีปัญหาเพราะฉะนั้นถ้าอยู่ในจุดที่เรารู้สึกว่าความรักมันจะไม่ work ความรักมันจะมีปัญหาพอรักเราช้ำรักมันทำลายก็ทิ้งมันไปก่อนพักมันไปก่อนสักปีหนึ่งแล้วปีต่อไปค่อยว่ากันรอดาวพฤหัสย้ายก่อนนะคะเพราะเขาจรไปอยู่ในตำแหน่งมรณะเขาก็จรเข้ามรณะปีเดียวอะ ปีต่อมาเขาก็ย้ายออกนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงเดือนมิถุนาเป็นช่วงเดือนที่ถ้าคุณได้มีโอกาสทะเลาะเบาะแว้งอะไรกับใครหนึ่งระมัดระวังด้วยเรื่องอีโก้นะอีโก้คือจังหวะเหมือนแบบ คุณอาจจะรู้มากกว่าแต่เขาอยู่มาก่อนอย่างเงี้ยให้ระมัดระวังทะเลาะด้วยเรื่องราวประมาณนี้ซึ่งไม่คุ้มเลยอันนี้บอกไว้เลยนะคะ ในตำแหน่งมรณะที่ขึ้นเป็นไพ่8ดาบเนี่ยคือสภาวะของพี่ว่าความปวดเมื่อยเนื้อตัว ปวดเมื่อยเนื้อตัวสำหรับชาวตุลอันนี้ให้ต้องระมัดระวังด้วยนะคะแล้วก็ปัญหาเกี่ยวกับพวกที่รู้สึกเหมือนฮอร์โมนไม่ปกติ มีความสวิงแล้วก็เกี่ยวกับโรคลม เรอ กรดไหลย้อน โรคเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ อะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยได้ แล้วก็ โรคที่เกี่ยวกับไมเกรน โรคที่เกี่ยวกับดวงตาตากุ้งยิงเงี้ยสมมติ แบบนั้น เข่าแกร็บ พี่จะเรียกว่าไงเข่าแกร็บ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เข่า ไขข้อเสื่อมเหรอ ที่เข่ามันเนี้ยแล้วมันกรุบเงี้ยพี่ไม่รู้เรียกว่าอะไรอ่ะนั่นแหละอันนั้นแหละให้ระมัดระวัง อย่างเงี้ยได้ แล้วก็โรคที่เกี่ยวกับหูด้วย ประมาณนี้นะคะ ความรักพูดไปแล้วเนาะ แล้วก็ในตำแหน่งอนาคตสิ่งที่คุณจะต้องเจอเนี่ย มันคือไพ่ไนท์ถือดาบ ไพ่ของการบุกตะลุย ไพ่ของการต่อสู้นะ เป็นช่วงจังหวะที่คุณต้องลุย คุณต้องสู้อ่ะ คุณต้องลุย คุณต้องสู้อ่ะ สู้อย่างเงี้ยไปอีกแบบ 2-3 เดือนเลยอ่ะ เพราะฉะนั้นคุณเอาชนะให้ได้นะ เป็นช่วงจังหวะที่ดีของชาวตุลนะ เพราะว่าราหูเขาก็เดินออกไปแล้ว ใช่ป่ะ มันเสีย เขาเรียกมันเป็นพินทุบาทนิดเดียวตรงที่พฤหัสอ่ะ จรไปเข้าภพมรณะแค่นั้นเอง แต่อย่างอื่นนะมฤตยูก็ไม่อยู่ เสาร์ก็ไม่อยู่ ราหูก็ไม่อยู่ ดวงค่อนข้างเปิดนะ เพราะฉะนั้นน่ะ สู้เลยนะชาวตุลพี่เอาใจช่วยนะคะ และอย่างที่บอกให้ระมัดระวังปัญหาในความสัมพันธ์ คือเรื่องราวของเรา 2-3 คน แล้วก็ ตำแหน่งวินาศขึ้น High Priestess ตรงนี้หนึ่ง ชาวตุล ระมัดระวังคำว่า sense จะทำให้คุณมีปัญหา ใช้คำเนี้ย เซนส์บางทีมันเชื่อได้และบางเซนส์เชื่อได้บ้างเชื่อไม่ได้บ้างอะ จะพูดว่าไงอะ ถ้าอยู่ในช่วงที่สุขภาพร่างกายไม่ค่อยดีอะบางอย่างอะที่ไม่โอเคมันจะแฝงได้ง่าย ถ้าเป็นไพ่อันอื่นอะพี่ยังพอ แบบเชื่อเถอะอะไรเงี้ย แต่ถ้าเป็นใบเนี้ยมันค่อนข้างคาบลูกคาบดอก เพราะฉะนั้นเนี่ยมีสติกับตัวเองไว้เรื่อยๆจะดี นะคะ ประมาณนี้ เพราะอันเนี้ยเป็นไพ่เหมือนทำอะไรตามอารมณ์ แล้วก็มีจังหวะที่ 3 วันดี 10 วันไข้ เดี๋ยวโอ เดี๋ยวไม่โอ อะไรเงี้ย ค่อนข้างสวิงนิดนึง ประมาณนี้ค่ะชาวตุล จบไปแล้วสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนมิถุนายนของชาวตุล นะคะ เดี๋ยวไปต่อกันกับดวงความรักความสัมพันธ์จ้ะ มาดวงความรักความสัมพันธ์ของชาวตุล คนโสดแบบไม่มีใครโสดบอแบ นะ ไม่มีใครเลย ไม่มีใครให้นึกถึงด้วย อ่ะ ไปดูกันว่าจะมีความรักความสัมพันธ์เข้ามาไหมชาวตุล พฤหัสจรเป็นมรณะเนี่ย ถ้าได้อะมันมีเกณฑ์อาจจะเป็นคนเก่า หรือเป็นชาวต่างชาติ หรือเป็นคนที่แก่กว่า หรือเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายไง ตายจากความสัมพันธ์หนึ่งแล้วมาเกิดที่เราอย่างเงี้ย อ่ะ เดี๋ยวไปดู ขอไพ่หน่อยสิ ตุลจะมีใครเข้ามาไหมคะ ขอไพ่หน่อยค่ะ คนโสด ขึ้นมูลมาเลย มีมูล มีไพ่7เหรียญ มี6ถ้วย มีไพ่แฮงแมน หน้าไพ่คนที่เคยอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนเก่าๆ เห็นปะ มีโอกาสกลับมา เพราะฉะนั้นคุณพิจารณาให้ดีนะว่าการกลับมาครั้งนี้เขากลับมาเพราะอะไรนะ พิจารณาจากประวัติของเขาของเก่า ที่เขาเคยสร้างไว้กับเรานะคะ เพราะว่ามันมีเกณฑ์ที่ยังไงรู้ไหม กลับมาแล้วก็ยังไม่ชัดเจน กลับมาแล้วก็ยังไม่ได้คบเรา กลับมาแบบ ในเวอร์ชันที่ถามว่ากลับมาเพื่อ กลับมาทำไมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นคนเก่าๆกลับมาได้ 2 คนที่เป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเวอร์ชันที่อายุห่างกันมากๆอ่ะ เวอร์ชันห่างกันมากๆให้ระมัดระวัง 3 สามารถเป็น scam ได้ด้วย ถ้ามาแล้วเอาแต่เงินนะ อันนี้ให้ระวังเลย ระมัดระวังให้ดีนะคะ 4 ในเวอร์ชั่นที่ อาจจะเป็นคนในความสัมพันธ์ที่เขาเคย support คุณก็ได้ อาจจะกลับเข้ามาหาคุณ คราวนี้คุณก็ลองพิจารณาดูแล้วกัน ว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่สามารถไปต่อได้หรือไม่ ไปต่อได้หรือไม่ หรือไปต่อไม่ได้ โอ้ยลิ้นพันกัน โอเคค่ะ ชาวตุล ไปต่อกันกับ คนโสดแบบมีคู่กรณี หรือความสัมพันธ์แบบใดก็ได้ แต่ต้องมีคู่กรณี มีเรามีเขาอย่างเงี้ยนะ ชาวตุล ฮู้ มาค่ะ ไพ่พลังงานหลักของชาวตุลค่ะ ตุลลัคนาตุลเป็นไง พลังงานหลักความรักของคุณ เด็กถือเหรียญ หน้าไพ่ ความสัมพันธ์นี้ เด็กถือเหรียญ เด็กถือเหรียญพูดถึง ความรักความสัมพันธ์เวอร์ชั่นประคับประคองเวอร์ชั่นที่คนรู้จักเวอร์ชั่นคนที่เรียนด้วยกันทำงานด้วยกันเวอร์ชั่นที่อาจจะ แตะมากกว่านี้ไม่ได้หรือเป็นเวอร์ชั่นความสัมพันธ์แบบว่าสายเปย์ก็ได้อ่ะเดี๋ยวไปดูกัน ไปดูสถานการณ์ในความสัมพันธ์ก่อนนะชาวตุล สถานการณ์ในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเป็นไงคะ Judgment หนึ่งเหรียญ King ถ้วย Lovers รักฉันเปย์ฉันด้วยอย่างนั้นเหรอ ความสัมพันธ์เวอร์ชั่นที่ถ้ามีการมอบความรักก็จะมีการ support มีการ commitment อย่างชัดเจนนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ให้เพราะรักอ่ะ หรือในบางเคสสามารถหมายถึงความสัมพันธ์ที่ก่อนหน้านี้อาจจะรู้จักกันมานานแล้ว แต่ยังไม่เคยอิน ไม่เคยรู้สึกดีต่อกัน แต่ในเวลานี้ได้กลับมาพัฒนาความสัมพันธ์ เป็นความสัมพันธ์ที่ตายแล้วฟื้นกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เหมือนอย่างที่อ่านไปตอนแรกอะพอดาวพฤหัสจรเข้าไปในภพมรณะ สิ่งที่มันจะได้กลับมาจากภพมรณะคืออะไรบ้างอะเนาะ ก็เนี่ยลองดูกัน ค่ะว่าจะเป็นยังไง คุณรู้สึกยังไงกับเขาว่าชาวตุล คุณรู้สึกไงกับเขา Tower พังมากค่ะพี่ มี Tower มี Hermit ที่เขาเริ่มต้นเขาเริ่มต้นกับคนอื่นแต่ไม่ได้เริ่มต้นกับหนูเอางั้นเหรอ5ดาบ Tower Hermit 5ดาบ Hangman หน้าไพ่เราสภาพไม่ไหวเลยอะตุล พลังงานบวกยังไงก่อนบวกที่แปลว่าไฟอะสิ Hangman 9ถ้วย 4ไม้ เขารู้สึกไงกับคุณคะตุล มีไพ่9ไม้เลยละ5ไม้5ไม้4เหรียญ10ดาบโอ๊ยทำไมมันเยินขนาดนี้ เด็กถือถ้วย Strength King ไม้อ่ะ ไพ่แถวบนค่ะเป็นความคิดความรู้สึกของคุณแล้วก็ไพ่แถวล่างเป็นความคิดความรู้สึกของเขาต่อคุณนะนี่เป็นการอ่านดวงความรักแบบทั่วไปอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างไม่ตรงเลยสลับกันได้หน้าไพ่พี่อาจจะไม่ได้ apply สำหรับทุกๆคนเพราะว่ายังไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนั่นเองนะคะอ่ะมาดูกันค่ะชาวตุล ที่เห็นนะคะ อย่างแรกในความสัมพันธ์นี้เวอร์ชั่นที่เราชอบเขาเขาไม่ชอบเราเอางี้เลยนะเราชอบเขาเขาไม่ชอบเราคุณพังมาก จากความสัมพันธ์นี้นะคะคุณพังมากจากความสัมพันธ์นี้แต่มันเหมือนมีอะไรบางอย่างที่มันยังติดค้างอยู่ส่วนหนึ่งคุณอาจจะโทษตัวเองด้วยก็ได้ว่าความสัมพันธ์นี้ที่มันไม่รอดเพราะเราหรือเปล่า มันเพราะเราหรือเปล่าที่มันต้องอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นชะตาเราไหม เราจะต้อง เกิดมาแก่ไปแล้วตุยไปด้วยการอยู่คนเดียวหรือเปล่าอะไรเงี้ยซึ่งมันไม่เกี่ยวมันแค่ เป็นอยู่ในโมเมนต์ที่เรายังไม่ได้เจอคนที่พร้อมที่จะอยู่ยาวๆไปกับเราแค่นั้นเองอย่าเพิ่งคิดอย่างนั้นนะชาวตุล 2ความสัมพันธ์นี้คุณเคยลุยคุณเคยสู้กับเขามาเยอะนะคะ เคยเป็นความสัมพันธ์ที่เกือบจะประสบความสำเร็จแล้วอะสี่ไม้เท้านะ เพราะว่ามันเหมือนครอบครัวรู้จักกันแล้ว ใช้คำนี้ก็ได้นะคะบางท่านเป็นความสัมพันธ์แบบนี้ นะคะ แต่สุดท้ายเนี่ยในความสัมพันธ์นี้มันแพ้ตรงที่ไพ่9ถ้วย1 9ถ้วยคือมีใครคนใดคนหนึ่งมีทางเลือกตัวเลือกเข้ามา2แพ้เพราะความมั่นใจในตัวเอง มั่นใจว่าฉันมีดีเรามีดีเขามีดีสุดท้ายมีดีทั้งคู่มันเลยเป็นความสัมพันธ์ที่ก็ต่างคนก็ต่างไปดีแล้วกันเลยไม่ได้อยู่ด้วยกัน ซึ่งมันไม่ได้ไงมันต้องมีคนใดคนหนึ่งยอมแอบสอบเพื่อกันและกันยอมอ่อนให้กันและกันมันถึงจะเป็นความสัมพันธ์ที่ประคับประคองกันแล้วมันไปต่อได้ อารมณ์อร่วย คล้ายๆกันแบบนั้นแต่ความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่กลายเป็นศัตรูกันในช่วงระยะเวลาหนึ่ง เป็นความสัมพันธ์ที่ถึงคุณชอบเขาอะแต่ว่ามันก็ไปต่อได้ยากนะคะ มาดูที่เขาเนาะ ที่เขาเฉยๆกับคุณเนี่ย ในความสัมพันธ์นี้เนี่ยจริงๆมันก็ไม่ถึงกับเฉยๆหรอกเขาก็มีใจให้คุณแต่มันแค่น้อยกว่าที่คุณมีให้เขา เรื่องบางเรื่องมีเรื่องราวของการมีตัวละครอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องตัวละครอื่นในที่นี้เนี่ยสามารถเป็นเรา 2-3 คนก็ได้ สามารถเป็นครอบครัวที่ไม่เห็นด้วยก็ได้ หรือสามารถเป็นความสัมพันธ์แบบกองเชียร์ กองเชียร์ให้เลิกนะไม่ใช่กองเชียร์ให้รัก เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นจุดจบที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้ต้องห่างต้องไป บางท่านมีเรื่องราวของทรัพย์สินร่วมกันภาระหนี้สินร่วมกันสุดท้ายก็ต้องแยกก็ต้องห่างก็ต้องไปไม่ค่อยมีเวลาให้กัน เป็นแบบนั้นนะคะในเวอร์ชั่นที่เราไม่ชอบเขาแต่เขาชอบเราเวอร์ชันที่เราไม่ชอบเขามันชัดเจนอยู่แล้วอะไม่ว่าเขาจะทำอะไรอะก็ไม่เข้าตาเรา เรารู้สึกว่าเราเป็นเพื่อนเขาได้แต่เราเป็นครอบครัวเราอยู่บ้านเดียวกับเขาไม่ได้ส่วนหนึ่งมันอาจจะมาจากการที่คุณผิดหวังเสียใจในความรักมาแล้วก็ มีคนเข้ามาในความสัมพันธ์ก็คือตัวเขาแล้วคุณยังไม่พร้อม คุณยังไม่พร้อมเริ่มใหม่คุณยังไม่พร้อมมีใครยังไม่พร้อมอะไรเลยก็ได้นะคะในส่วนของตัวเขาเอง เป็นหน้าไพ่ของคนที่เขารู้ว่าที่เขายังไปต่อกับคุณไม่ได้ในเวลานี้ยังเป็นได้แค่เพื่อนแค่พี่แค่น้องแค่คนทำงานด้วยกันอะไรก็ว่าไปอ่ะสถานะมันไม่ก้าวหน้าเพราะว่าส่วนหนึ่งมาจากการที่ตัวคุณเองก็น่าจะยังไม่พร้อมจบกับความสัมพันธ์ครั้งเก่ามาหรือยังไม่เปิดใจ ใดๆก็ตามแต่เขายังลุยนะยังพร้อมลุยยังพร้อมสู้ยังพร้อมแบบคนมันใจสู้ก็คนมันชอบคนมันรักเนาะเป็นเรื่องปกติ นะคะอ่ะ ไปดูกัน ว่าในแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นยังไงนะชาวตุล ไพ่ให้ตุลค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา มีไพ่ High Priest หนึ่งไม้ Death The Empress Judgment แล้วก็ไพ่เด็กถือไม้นะฮะ ในหน้าไพ่ อะถ้าเป็นความสัมพันธ์แบบเรา 2-3 คนนะ ภายใน 3-6 เดือนนี้แหละไม่น่าเกินจาก Major Arcana มันจะมีจุดตัดในความสัมพันธ์ว่า ใครจะได้อยู่ใครจะได้ไปใครจะได้เป็นคนในที่ลับๆหรือใครจะได้เป็นตัวจริงแล้วสุดท้ายอีกความสัมพันธ์หนึ่งก็จะจบไป อันนี้เคสที่1เคสที่2ในความสัมพันธ์นี้นะคะ มันจะเป็นจุดที่เหมือนแบบคนคนนึงจะสามารถพิสูจน์ได้อะว่าสุดท้ายแล้วการจบกันไปในความสัมพันธ์หนึ่งอะ มันมีเหตุที่มันต้องจบไปนะเพื่อมันจะได้รู้ว่าไอ้ความสัมพันธ์นั้นน่ะมันมีข้อเปรียบเทียบมันมีเรื่องราวความอึดอัดมันมีเรื่องราวความไม่สบายใจมันเป็นด่านที่คุณและเขาจะต้องผ่านและเมื่อคุณจบความสัมพันธ์นั้นน่ะมันจึงเป็นจุดที่ นี่ไงของจริงมันเป็นแบบนี้ ความรักจริงๆมันเป็นอย่างนี้รักที่ดีมันเป็นอย่างนี้นึกออกไหม เป็นแบบนั้น คุณจะได้เจอรักครั้งใหม่ซึ่งเป็นรักที่สามารถอยู่ได้ยาวๆ เป็นแบบนั้นแหละจุดเริ่มต้นจากการรู้จัก เรียนรู้การรู้จักพัฒนาความสัมพันธ์การรู้จักบริหารหน้าที่ให้เหมาะสมกับบทบาทนี่แหละแล้วสุดท้ายมันจะได้ลงเอยในแบบที่ดี ไพ่แนะนำ ความสัมพันธ์นี้จ้ะชาวตุลจ้ะ ไพ่6เหรียญ ความสัมพันธ์ เวอร์ชั่นที่ได้รับการเลือก มีคนได้รับการเลือกนะ มีคนนึงไม่ได้เลือกคนนึงได้รับการเลือกแน่ๆเลือกปฏิบัติ support ดูแลสายเปย์ก็ได้ Lovers เนื้อคู่ สามไม้ เก้าไม้ แล้วก็ไพ่เด็กถือถ้วย ในหน้าไพ่ นะคะ ในหน้าไพ่ ไพ่แนะนำในความสัมพันธ์นี้เหรอ ความสัมพันธ์เวอร์ชั่นที่แบบ ปัญหาเรา 2-3 คนน่ะมันมีคนใดคนหนึ่งที่จะต้องเป็นผู้ที่เหน็ดเหนื่อยในการรอคอยอยู่แล้วไพ่บอกแบบนี้แต่คุณสามารถเลือกได้นะว่าคุณจะรอหรือไม่รอเพราะอะไรรู้ไหมถ้าคุณสำคัญน่ะถึงเวลาเขาจะไปจัดการปัญหาเขาจะมาเลือกคุณเองมันง่ายมาก แต่ถ้าเมื่อไหร่อ่ะ ที่เรามีความรู้สึกอ้าวถ้าหนูลุกหนูก็เสียม้าสิ นึกออกใช่ไหมลุกแล้วเสียม้า มันจะคล้ายๆกันอ่ะ มันจะเป็นลักษณะที่แบบถ้ากลัวเสียม้ากลัวเสียหายเราไปยืนรออยู่ตรงนั้นน่ะเราจะกลายเป็นของ standby ที่เขาจะเลือกเราหรือไม่เลือกก็ได้เช่นกันนะ เพราะฉะนั้นมันคือการวัดใจอ่ะเพราะในหน้าไพ่ขึ้นมาบอกอ่ะยังไงอ่ะชาวตุลคุณมีโอกาสมีคู่อยู่แล้วคุณไม่ใช่หนึ่งในราศีที่อาภัพคู่อ่ะ พลังงานตัวตนของคุณน่ะ เป็นดาวศุกร์ดาวศุกร์อ่ะเจอดาวคู่ตัวเองอ่ะได้ง่ายจะตาย เพราะฉะนั้นมีโอกาสที่จะเจอคู่ได้อยู่แล้วถ้าหลุดจากคนนี้ไปถ้าความสัมพันธ์นี้มันไม่ดีนะฮะเป็นเรา 2-3 คนทำให้เราผิดหวังเสียใจทำให้เราเป็นผู้ถูกเลือกปฏิบัติเสมอๆอะไรเงี้ยนะ เพราะฉะนั้นจะรออยู่ในสภาวะนี้ทำไมหาใหม่สิไม่ได้หายากเนื้อคู่มีเยอะมาก นะคะเคสต่อมา ถ้าเป็นความสัมพันธ์แบบโสดกับโสดนะไพ่ขึ้นมาบอกว่า คุณอาจจะรู้สึกลังเล คุณอาจจะรู้สึกไม่สบายใจกับความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้น แต่ความสัมพันธ์ที่ดีบางครั้งมันอาจจะค่อยๆเริ่มต้นก่อตัวขึ้นเพื่อให้รากฐานมันมั่นคงนะคะ แล้วสุดท้ายมันก็จะกลายเป็นความสัมพันธ์ที่ประสบความสำเร็จได้ในวันหนึ่งอยู่ดีนั่นแหละ ประมาณนี้นะ ให้มันต่างจากเดิม ถ้ามันเหมือนเดิมมันก็จบเหมือนเดิมสิ ลองทำให้มันต่างจากเดิม เมื่อทำต่างจากเดิม คุณอาจจะได้ผลลัพธ์ที่ต่างจากเดิมไปด้วยก็ได้นะคะ จบไปแล้วค่ะสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณ แล้วก็ดวงความรักความสัมพันธ์ของตุลลัคนาตุลในเดือนมิถุนายนนะ ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยค่ะที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปกัน ขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยนะคะ Subscribe Like Comment อย่าลืมกดกระดิ่ง พี่ลงคลิปได้ดูก่อนใครวันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ